ซิสเตอร์ปิยฉัตรบุญมูลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ธารชีวิตเพื่อสตรีนะคะ วันนี้ก็มี การทำวิจัยการประเมินผลนะคะของโครงการ GBV นะคะ โครงการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีนะคะ ก็ 3 ปีเราก็จะประเมินใหญ่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ภคินีศรีโยบาลแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้ ว่าจ้างให้กับกลุ่มด็อกเตอร์แล้วก็คณาจารย์ต่างๆนะคะ ก็มี4ท่านด้วยกันนะคะ มาประเมินแล้วก็มีกลุ่มประเมินผู้ที่ทำงานร่วมกันกับเราองค์กรภาคีเครือข่ายนะคะ หลายองค์กรนะคะที่เข้ามาร่วมนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นแน่นอนคุณพ่อนุพันธ์นะคะ มาในนามสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็มี อัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะ อัยการภาค2นะคะ แล้วก็มีกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นะคะ มี A21 แล้วก็มีตำรวจเมืองพัทยานะคะ มีบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะ แล้วก็มี สาธารณสุขพัทยาลักษณ์ มีมูลนิธิคุณพ่อเรนะคะ ก็แล้วก็มีตัวแทนของนักจิตวิทยาที่เข้ามาร่วมด้วยนะคะ เป็นการประเมินแล้วก็งานวิจัยด้วยนะคะ ของโครงการ 3 ปีศูนย์ธารชีวิตเพื่อสตรีนะคะ ของภคินีศรีชุมพาบาลค่ะ การประเมินในครั้งนี้เพื่อให้เห็นผลสัมฤทธิ์นะคะของโครงการ ยุติความรุนแรงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ให้กับ donors ที่ให้เงินมาสนับสนุนโครงการ GBV นะคะ ที่ศูนย์ธารชีวิตสตรี แล้วก็มีอีกหลายบ้านในคณะภคินีศรีชุมพาบาลนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าผลสัมฤทธิ์เนี้ยเราดำเนินงาน ได้ด้วยการร่วมมือภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนค่ะ การทำงานนะคะ เวลาช่วยเหลือเด็กและสตรีนะคะศรีชุมพาบาลไม่ได้เดินคนเดียวนะคะ เรามีองค์กรภาคีเครือข่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ภาคคาทอลิกของเรานะคะ เป็นการทำงานร่วมกัน ซึ่งเราจะทำงานสัมฤทธิ์ผลได้อาศัยการร่วมมือร่วมใจ แล้วก็การทำงานอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ นี่คือหัวใจของพวกเราที่จะทำงานเพื่อเด็กและสตรีนะคะ เพื่อให้เขาได้รอดปลอดภัยจากความรุนแรงต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ อยากจะหาที่ปรึกษานะคะ เรื่องของความรุนแรงในเด็กและสตรีนะคะ อย่าลืมนะคะภคินีศรียุบาลที่เมืองพัทยานะคะ หรือว่าศูนย์ธารชีวิตสตรี แล้วก็เรามีศูนย์ธารชีวิตเด็กด้วยนะคะ